ครับภาพ เหรียญพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับแหมชื่นใจ สุดยอดประสบการณ์ สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับเช่นเคยครับนำความเป็นสิริมงคลมาสู่ทุกท่าน นะครับภาพเหรียญที่ท่านเห็นนี้ต้องบอกว่าเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ ผมเล่าย้อนไปฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ได้รับคำเชิญจากพี่ชายใจดีนะครับพี่อนนท์นะครับ ผู้จัดการคนดังนั่นเอง ในห้องนะครับของพี่อนนท์ต้องบอกว่า มองไปโอ้โหพระทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ บรรยากาศ ดีมากนะครับพี่อนนท์เก่งหลายอย่างจริงๆนะครับซุปเปอร์แมนจริงๆนะครับทำได้ทุกอย่างเลยครับสารพัดช่างเลยนะครับ ก็พูดไปนะครับด้วยความประทับใจพี่อนนท์ก็นำเหรียญนำพระนะครับมาให้ผมชม ผมก็เลยคิดว่า ขออนุญาตนะครับบางส่วน ที่พี่อนนท์มอบให้บางส่วนที่ขออนุญาตมาเผยแพร่สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาบูชาหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ นะครับบูชาวัดต่างๆที่นะครับเหรียญแห่งนี้ได้ปรากฏขึ้นนะครับเป็นประวัติขึ้นมา และพี่อานนท์ยังเล่าให้ผมฟังว่าทุกเหรียญที่ผมสะสมเนี่ย มีประสบการณ์มานักต่อนักและผมสะสมมาเป็น10 ปี นะครับด้วยความศรัทธาด้วยความตั้งใจต้องมีประสบการณ์ครับ ต้องมีประสบการณ์ครับ ก็ผมจึง ได้ยินพี่อานนท์พูดแบบนี้ผมก็มีความสุขว่าเหรียญนี้มีประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัย เหรียญนี้ ลูกศิษย์ลูกหาได้ตั้งใจอธิษฐาน และปฏิบัติตัวเป็นคนดีด้วยนะครับตั้งนะโม3จบบูชาอธิษฐานขอพร เรื่องงานก็สำเร็จ นะครับ เรื่องโชคลาภ บางทีขัดสน ก็โชคดีสำเร็จนะครับบางทีเรื่องสุขภาพ พี่อานนท์ยังย้ำว่าเนี่ยท่านบอกว่า มีความศรัทธาจริงๆนะเชื่อมั่นจริงๆนะครับเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะครับสุขภาพร่างกาย นะครับอธิษฐานก็สำเร็จหายโรคหายภัยได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ต้องย้ำ หลายครั้งที่ผมบอกว่า ถ้าคนมีประสบการณ์ก็เชื่อครับถ้าคนไม่มีประสบการณ์ ก็อาจจะไม่เชื่อ เมื่อก่อนตอนผมเป็นเด็กๆเนี่ยย้อนนิดหนึ่งนะครับไล่ฟังนิดหนึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับเช่น ภูตผีปีศาจวิญญาณนี้ผมก็ไม่เคยเชื่อนะครับ พอโตขึ้นมาประมาณสัก 14-15 เจอกับตัวเอง วิ่งเหมือนกันครับเจอกับตัวเองก็อึ้งเหมือนกันครับโอ้โหมีจริงมีจริง ครับอันนี้เจอกับตัวเองครับ ก็ไว้ว่างๆผมเล่าให้ฟังนะครับวันนี้นำภาพมาฝากทุกท่าน นะครับ พี่เขายังบอกว่าตั้งใจบูชาศรัทธานะโมสามจบอย่าลืมนะครับจะประสบความสำเร็จ ครับผมจึงนำมาฝากทุกท่านนะครับส่วน รายละเอียดของเหรียญชื่อ หรือวัดต่างๆผมก็ได้เขียนไว้ให้แล้วนะครับคงทราบนะครับคงทราบแล้วก็คงชอบใจถูกใจบ้างนะครับขอบารมีพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีนะครับ ฝากไว้กับความศักดิ์สิทธิ์เมตตา พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่คมชัด นะครับมานำมาให้ทุกท่านได้ชมขอบคุณพี่อานนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอ ถ้าท่านใดมีประสบการณ์นะครับ ก็สามารถเขียนมาได้หลายท่านเขียนมาบอกผมผมก็นำมาเล่าสู่ กันฟังในรายการครับ ทำไปแบบมีความสุขมีรอยยิ้มเท่านั้นแหละครับ เรื่องราวดีๆ จึงนำมาฝากทุกท่านคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่น่าก็น้อยนะครับได้ยินเสียงแบ็กกราวด์ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรไปบ้างก็ ไม่ว่ากันนะครับสนุกมีความสุขไป ด้วยกันนะครับวันนี้ผมก็ นำสิ่งดีๆมาฝากทุกท่าน ถ้าทุกท่านถูกใจมีประโยชน์บ้างท่านก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันก็จะได้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังจะได้นำเหรียญมาให้ชมกันอีกครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ